สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ฝนก็ตกเด้อจ้ะ มาพบกับนุชอีกแล้วนะจ้า ในช่องนุชน้อยคนไกลบ้านนะจ๊ะพี่น้อง ฝนตกเฮ็ดหยังบ่ได้ เอ้ย ตาย หยังบ่ได้อีหลีนะพี่น้อง บักหุ่งสุก บักใหญ่นะจ๊ะ นี่ พี่กินตำบักหุ่งมาเด้อจ้า หนูก็อยากหัวลูกมันแหม โอ้ย กระติดกระต่อย มันสุกแล้วนะจ๊ะ มาสิพาย่างมาเบิ่งหลังบ้าน นี่กล้วยมันล้มพี่น้อง ทันได้สุก ฝนตกมื้อนี้สองมื้อแล้ว บักกอกฝรั่ง ลูกบักกอกฝรั่ง ธรรมชาติเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้หมากต้นน้อย ต้นเตี้ย สิพามาเบิ่ง พามาซิมลูกอันนี้ กอกฝรั่งนะจ๊ะ หอมหอม แซ่บ กำลังเป็นดอกหลายหลาย ปีนี้หลายกว่าปีกายพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๊ะ หลายกว่าปีกายนะจ๊ะนี่ หน่วยใหญ่ๆ ก็มีข้างในนะ บักกอกฝรั่งกินแซ่บเด้อจ้ะ บ่แม่นบักกอกตำบักหุ่งเด้อจ้ะ โอ้ย ต้นทุเรียน ปลูกกวางตุ้งลงนี่พี่น้องจ้ะ หอยมันกินเบิด เหลือนี่แหละ ย่อมๆ เยี่ยมๆ อยู่นี่แหละ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง เวลาตอนนี้ก็ 8 โมงกว่าแล้วนะจ๊ะ 8 โมงเช้า ฝนมันตกเฮ็ดหยังบ่ได้จ้ะพี่น้อง โอ้ย กินข้าวอิ่มมากินบักตม บ่ได้เอาตะกร้ามาเก็บบักถั่วนะพี่น้อง เป็นป่ารกๆแบบนี้นะจ๊ะ บักถั่ว ปลูกรอบเดียวนี่แหละ รอบหน้าก็บ่ปลูกนั่น รอบหน้าก็สิปลูกอย่างอื่นไป ปลูกมะระอะหยังจั่งซี้ พามาเบิ่งอันนี้ซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย ฝนมันตก ข้าวโพดน้อย บักแข้งดอกมันแบบออกดอกแฮง ออกดอกหลายดีเลย ออกดอกหลายหลาย อันนี้ก็ปลูกบักถั่วดินนะพี่น้อง ยาวไปพุ้นเลย มันกำลังขึ้น กำลังแตก กำลังแตกออกนะจ๊ะ โอ้ย เวลาบ่แดด เอ้ย ฝนบ่ตกก็บ่ตก บ่ตก ป่าข้าวโพด ป่าผักบุ้ง ป่าหญ้าผสมกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า บรรยากาศก็หนาวๆจั่งใดบุนี่ โอ้ย พามาเบิ่งบักแตง บักนาวอะมันหล่นเลยพี่น้อง ฝนตกเนี่ย เริ่มสิหล่นออกเบิดแล้วนี่ เริ่มสิหล่น ต้องย่างบุป่า บักแตงมันบ่งามนะจ๊ะพี่น้องจ๋า บ่งาม บ่งาม ผักบุ้ง พุ้นล่ะ ต้นน้อยๆก็เป็นดอกแล้ว เบิ่ง บักแตงข้อย อยากกินอ้อยแต่ว่าบ่ได้เอาอันนี้มานะ สูงอีหลีจ้ะ น้ำขังเบิ่ง หนูก็งงต้นบักแตงนะจ๊ะพี่น้องเอ้ย มันคือบ่งามคักบ่งามแน่เนาะ บ่งามเอาแท้ว่า แต่หม่องนี้มันเป็นอิหยังบุ เบิ่งบักถั่ว มันแช่น้ำหลายบ่ เพราะว่าตรงหั้นมันก็เป็นคลองน้ำ น้ำ ก็สิพอได้กินอยู่แล้วมั้งล่ะพี่น้องเนาะ มันเป็นดอกแล้วนะ ใกล้สิได้กิน หม่องนี้ก็งามอยู่ หม่องนี้ค่ะ แต่ว่าปลูกมันถี่ไป ถี่เกิน อันนี้เขาบ่เอิ้นว่าปลูกแล้ว เขาเอิ้นว่าหว่านพุ้นละนะจ๊ะ บักแตงก็สิงามแค่หม่องนี้แหละ ถั่วก็แค่ที่หม่องนี้แหละงาม เป็นบักถั่วที่ว่าเขาเก็บพันธุ์มันน่ะพี่น้อง เก็บพันธุ์มันไว้นะจ๊ะ บ่แม่นคือพันธุ์ที่แบบว่าเราปลูกของตาสอนแดงที่ซื้อมาเป็นกระปุก เป็นกระป๋องอะนะจ๊ะ อันนี้คือเขาเก็บพันธุ์มันแล้วเราก็ซื้อมา เขาเอิ้นว่าอิหยังวะ พันธุ์เก่ามันบ่ มา เฮามาเบิ่งตอนว่ามันสิเป็นฝักให้งามบ่ซั้นเดะ ยาวไปพุ้นล่ะพี่น้อง ป่าหน่อข่า พาย่างมาเบิ่ง น้ำมันท่วมนะพี่น้องจ๊ะ มื้อนี้ฝนตกแฮง หากะสิตกมื้อนี้กับมื้อวานนี้ คันบ่ซั้นแดดฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ ฮ้อนอีหลี ป่าชะอมบ่ทันได้หลีใบมันออก มื้อนี้ก็จะสิเอาตะกร้าไปเก็บผักเนาะจ้ะ พู้น น้ำเต็ม น้ำเต็มบ่อเลย มื้อวานก่อนน่ะรดน้ำผักนะพี่น้อง รดน้ำผัก ยามมื้อแลงมาฝนตกจ้อย โอ้ย คักนี่ว่าซั่น น้ำเต็มบ่อปลา ปะพี่น้อง สิพาทุกคนมาเบิ่ง เบิ่งบักแตงนะจ๊ะ เนี่ย อยากกินตำบักยมเด้อพี่น้อง เต็มต้นอยู่ พาทุกคนกินตำบักยมเด้อ ฝนตกก็สิเฮ็ดหยังได้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องจ๊ะ สิให้เบิ่งบักแตงนะจ๊ะ ความมันบ่งามนะ บ่เข้าใจว่ามันคือเป็นลูกจั่งซี้นะ บ่งาม บ่งามเลย เพราะว่าฝนมันแล้งนะจ๊ะพี่น้อง ฝนมันแล้ง เบิ่ง หน่วยกระปัดกระแป๊ดกระปัดอยู่นะ บักหุ่งมันสิสุกแล้ว หน่วยนี่ก็เหลืองๆ อันนี้ก็เหลือง ใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง โอ้ อันนี้ก็ปลูกผักบุ้งต่อ อันนี้ก็เป็นบักถั่วพู มันก็ปลูกขึ้นใหม่นะจ๊ะ ละมุดบ่ทันได้แก่ มันยังไม่สุกเด้อจ้า มันก็ดกอยู่ มันได้สุก มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องพาทุกคนมาเบิ่งส่ำนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวสิเอาตะกร้ามาเก็บผักแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ผู้ใดที่มักคลิปนุชโพสต์ลงไปในยูทูบนะจ๊ะ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ อยู่พู้นก็เป็นป่าข้าวโพดเด้อจ้ะพี่น้อง เห็นน้ำเขียวๆ อยู่ เนี่ย ที่จริงแล้ว ดอกแคเนี่ยมันต้นสูงประมาณนี้ มันน่าสิมีดอกนะพี่น้อง อันนี้มันบ่มีดอกให้เลยอะ สามต้น อันนี้ก็บักพริกขี้หนู พอได้เก็บอยู่จ้ะ พริกขี้หนูพอได้เก็บอยู่ อันนี้จ้ะ สิเป็นป่าข้าวโพดที่เอามาจากบ้านนะจ๊ะ สิลองมาปลูกแล้วเอาเม็ดมัน เอาแม่พันธุ์มัน งามอยู่ งามงามงาม บักเขือเหือ บักเขือเหือ กะเพราแดงก็มี เขาบอกว่ากะเพราแดงนะผัดหอมกว่ากะเพราเนี่ย กะเพราเขียวแบบนี้ สิพามาเบิ่งดอกอีก ดอกอิหยังนะ ดอกอิหยังนะเขาเอิ้น ดอกมันหลายหลายพี่น้อง ดอกหลายแฮง แต่พอเป็นหมากมาแล้วบ่มีไผกินเนาะจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบาย